พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาเปิดเผยว่าได้ทำเรื่องกราบบังคมทูลขอพระราชทาน เครื่องราชชั้นรามาธิบดีหรือที่เรียกว่าเหรียญรามานะครับให้กับนายทหารที่มีผลงานโดดเด่นในการปฏิบัติการรักษาอธิปไตยของประเทศ รายชื่อที่เสนอในล็อตแรกนะครับมีทั้งพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศรวมถึงท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติการยึดภูมะเขือสำเร็จนอกจากนี้ยังมีการขอพระราชทานเหรียญกล้าหาญให้กับหน่วยที่เข้าปฏิบัติการเพื่อนำไปประดับบนธงชัยเฉลิมพลเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลทั้งหน่วยด้วยนะครับรัฐมนตรีกลาโหมย้ำว่าล็อตแรกนี้เป็นกรณีเร่งด่วนสำหรับผู้บังคับบัญชาที่เกษียณอายุราชการนะครับและในอนาคตก็จะมีการเสนอเพิ่มเติมให้กับผู้ปฏิบัติการรายบุคคลและรายหน่วยต่อไปครับ